นั่นเอายาให้เบิดดองแล้วพอลืมเอากระเป๋าเป็นนั้นเป็นลาวเบิดเลยว่าได้ถิ่มไป
มาอีกแล้ว มาหาลุงเฮียงอีกแล้ว เออ
ยาดองเพิ่นนั่น
มาเยี่ยมลุงเฮียงอีกแล้วติดใจไก่เล่านี่ไก่บ้านแท้ๆเด้อนี่เด้อ จักหน่อยแล้วเสียวเจียวใส่แมงแข้งตายซากมาให้กิน นี่
พักอยู่เลย
หนึ่งพักก็สดๆปลอดสารพิษ เขานี่เปิดเบิ่งดูนี่เขาอีเตี้ยก้นดำน่ะนี่
หอมสังทอง
พันสังทองน่ะนี่แซ่บสุดแซ่บเม็ดน้อยๆว้าย
ขาว ยังออกอายอยู่
เออยังออกอายอยู่
หอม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 
เออสั่งเป็นพิเศษได้มื้อนี้เออ
แค่บ้านเขาเองยังว่าหอมหอม
อยากกินตั้งแต่อยู่ไทยแล้วไปกิน สวนลุงเฮียงพุ่นละ เอา เออกินแต่ร้านอาหารหลายกันบ่ไหวเว้ย
นั่งนะ
นั่งไอ้ เย็นมาเบียร์เฮา แก้เมื่อยแล้วภารกิจมื้อนี้ ติดสตาฟเกตเขาเอิ้นสตาฟเกต ลุงยั่งหนึ่ง ลุงยั่งสอง
ในสองหัน
เออแล้วก็ไปสำรวจ
โอ้ยไม่แข็ง
จุด450 เมตร
พี่เอาให้นริศพี่เอาให้นริศพี่นั่นน่ะ
นะ โอ้
เจียวอ๋อ
ใส่แจวใส่แจวใส่แจวเจ้าคือมีหน่อยแท้มื้อนี้เที่ยวนี้
ถามหาอยู่
มันมืด
ใบ
โอ้นี่นะครับ
มีใบแก้
นี่
แม่งบอก
อันนี้แมงแข้งครับนี่
ซาก
สร้างแมงแข้งใส่แจวปลาแดกตำใส่บักพริก จิ้มกับเนี่ยไก่เนี่ยจิ้มกับไก่นี่
มึงเอาคนนี้นะ
โอ้ไม่แข็งเขานะ
สุดยอด ข้าวฮ้อนๆ อีเตี้ยก้นดำนี่ จ้ำมันนี่โอ้ยสุดยอดเลย
เอาเที่ยวเฮี้ยงเดี๋ยวคือบ่มีจอกมีหยังมา
เออ
เย็นๆนั่นน่ะ หัวเสือหัวหยัง แต่ป้าน่ะว่าเตรียมพร้อมไว้ท่าเที่ยวป้านั่นโทรนำกู
แม่กุ๊กเพิ่นน่ะ เออกุ๊กเพิ่นเอาซอยกัน รบกวนอีกเด้อแม่ครัวเด้อรบกวนอีกเด้อ มื้อนี้รบกวนอีกเทื่อนึงอีก กินนี่แหละกินอยู่สวนลุงเฮียงมันแซ่บเนาะลุงเฮียงเนาะ
เย็นดี
มาเที่ยวนาขาแบกินได้นี่
ห้องอ้ายแม่อย่าห้องลุงได้
เออไอเฮียง
ลุงแก่
ไอเฮียงไอเฮียงไอเฮียง
เอินอายพอได้กินแบนเนาะ
เออ
ห้องอ้ายมันเอาเหล่าบองยามาให้กินอีกจอกหนึง
ว้ายไอ้เราบองยามีบ่
โอ้ยหังมันอยู่นี่เอง
ว้าย
หั่งเลย
เออ
บอกเป็นหั่งเลย
เออ อ้าวมื้อนี้
โอ้ย
โอกาสดี เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเมื่อยก็มากินนะพาทีม
ทีมงาน
บ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่มากิน ไปบอกแล้วเห็นฟังหลายเทื่อแล้วโอ้ยกินร้านอาหารกันส่ำนั้นแหละวะ
ไอ้ร้อยเอาจานมาจุก